คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อบอกว่าองค์กลางอ่ะองค์ใหญ่องค์ประธานอ่ะ แรง หลวงปู่บอกว่า ใครลื้อ ชิบหายตายโหงหมด ถ้าใครดวงตก ถ้าเจอลิงขาวในวัดบางพัง ตายทุกคน
และตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่เข็มณบางเขนเป็นกรรมการตัดสินอยู่ในสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยโดยเฉพาะเชี่ยวชาญครับพระจังหวัดนนทบุรีวันนี้ติดต่อให้เกียรติกับรายการสวัสดีครับพี่เข็มครับเริ่มจากประวัติของท่านกันครับหลวงพ่อแฉ่ง
ครับสวัสดีครับ หลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านเป็นเดิมทีท่านเป็นคนที่นี่เลยเป็นคนที่นี่แล้วก็บวชที่วัดสลัก
ครับ ครับผม
ท่านก็สึกออกมาแล้วก็มาบวชอีกครั้งหนึ่งสึกออกมาก็คือมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากินอะไรเงี้ยแล้วก็พอนั้นก็กลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงระยะเวลาที่ที่ท่านดำรงขันอยู่หรือว่าท่านครองวัดนี้ครับพี่เข็ม
ครับ
ท่านได้ทำอะไรไว้บ้างที่เราเห็นชัดๆเลยครับ
โอ้โหก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดเนี่ยเป็นส่วนมากท่านเป็นคนจัดการหมดและท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่คงแก่เรียนเดินธุดงค์เนี่ยไปถึงประเทศลาวเขมรพม่าไปร่ำไปเรียนมาหมดแล้วก็เกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่ท่านไปเรียนมาอย่างเช่นพ่อปานวัดบางเฮีย
ครับ
ปู่สุขวัดคลองมะขามเท่าปู่ไข่วัดเชิงเลนแล้วก็ ท่านจะนับถือพ่อปานวัดบางนมโคมาก
อ๋อเพราะมีพิมพ์พิมพ์พระล้ออยู่
อ่าใช่แล้วก็เก ท่านเรียนเยอะมากอันนี้แบบเป็นเกจิอาจารย์หลักๆที่ท่านเขียนไว้ในใบเชิญครู
ครับ อืมเท่าที่ผมรู้ครับพี่เข็มพระสงฆ์เนี่ยเวลาท่านเรียนท่านจะมีอยู่สองทาง
ครับ
ก็คือทางวิปัสสนากรรมฐานกับทางเอ่อเขาเรียกว่าอาคมหรือว่า
ครับ ครับใช่
พุทธคมอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าหลวงพ่อแฉ่งท่าน
ครับ ไป
ก็ได้ทั้งสองทาง
ได้ทั้งสองทางคือวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของของพระที่จะต้องไปเรียนพุทธคมอยู่แล้ว
ครับผมและทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในช่วงสองสี่แปดกว่า
ครับ
ยุคอินโดจีนอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็แทบไม่มีพิธีไหนที่ขาดหลวงพ่อแฉ่ง
ครับ ใช่ไม่มีตอนช่วงที่จะเกิดสงครามโลกเนี่ยประมาณตั้งแต่ปีแปดสี่
ครับ
แปดห้าเนี่ยจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยเกิดระส่ำระสายเนี่ยทุกวัดก็ต้องปลุกเสกพระเครื่องทำพระเครื่องขึ้นมา
ครับ ต้องทำของขลัง
วัดดังๆอย่างเช่นวัดสุทัศน์วัดราชบพิตรวัดชนะสงครามเนี่ยก็ต้องนิมนต์หลวงพ่อแฉ่งจ่าจงคงอีแฉ่งเนี่ยก็ต้องไปหมด
ครับ ฮะ อ๋อแต่
อ่า
เวลาคนส่วนใหญ่ได้ยินก็จะได้ยินแค่จ่าจงคงอี
อ่ามันใช่มันเป็นคำพ้องเสียงก็จ่าจงคงอีแต่จริงๆหลวงพ่อแฉ่งก็อยู่ในหนึ่งในนั้นเลยไม่เป็นสองรองใคร
เพราะมันไม่เข้า ก็คือห้ามขาดเหมือนกันเอาเหตุการณ์แบบชัดๆที่รู้เลยว่าท่านเนี่ยเป็นที่โด่งดังหรือว่าท่านเป็นที่เชื่อถือในบรรดาทหารก็ดีหรือว่าข้าราชการ
ใช่ วัดบางพังเนี่ยอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
คนรุ่นเก่าเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเรือรบเนี่ยต้องมาที่แม่น้ำเนี่ยและจอดกลางแม่น้ำแล้วก็เอาเรือเล็กมารับหลวงพ่อเพื่อไปเจิมเรือรบอ่ะ
เฮ้ย
อ่าแล้วก็เอารูปหลวงพ่อเนี่ยแฝงไว้หน้าเรือรบเลย
เท่าที่ผมเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้มันมันแคบมากเลยนะพี่เพี่เข็ม
ใช่ ใช่มันคือน่าจะเป็นเรือเรือรบแบบเรือลาดตระเวนเรือเล็กอ่ะไม่ใช่แบบว่าเรือใหญ่ๆที่อยู่ที่ในทะเลไม่ใช่
ฮะ อ๋อแต่หมายความว่าท่านเนี่ยเป็นที่ประจักษ์รู้กันทั่วว่าถ้าต้องการรอดปลอดภัย
ใช่
ต้องไปหาท่านแฉ่ง
ใช่แคล้วคลาดคงกระพันเป็นเลิศ
แล้วของหลักๆครับพี่เข็มที่
ของหลักๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย ท่านเป็นคนเก่งเรื่องนับปัดตลอด
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเลิกผานาทีเวลาท่านจะทำอะไรเนี่ยท่านจะทำที่วัดสุทัศน์
อืม
ท่านนับถือสมเด็จพระสังฆราชแพรมากท่านก็เป็นหนึ่งในศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรเวลามีงานอะไรที่วัดสุทัศน์เนี่ยท่านจะเข้าไปอยู่
ครับ ฮะ
ท่านก็ไปขอสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเทพระกิ่งเข้าร่วมพิธีในปีแปดสี่
แล้วเห็นพี่เข็มเมื่อกี้มีแอบให้เทคนิคการดูพระหลวงพ่อแฉ่งนิดนึงเรื่องเนื้อครับ
ครับ เนื้อเนี่ยมันจะแตกต่างกันในพระแต่ละแบบอย่างกิ่งก้นหนุมานเนี้ย
แต่ละรุ่น ครับ
ส่วนมากพระกิ่งก้นหนุมานจะมีพลายขาวๆ
ออกแนว
เอาเงินเงินเป็นขาวๆคุมอยู่ใช
คล้ายๆประหลอด ในตะกั่วอะไรอย่างนี้เหรอครับ
่ใช่ใช่แล้วพระหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านดีอย่างท่านจะต่อโค้ด
ฮะ
ส่วนมากจะต่อโค้ดแต่ที่ไม่ต่อก็มี
นั่นหมายความว่า
ก็
ต่อโค้ชจะแพงกว่า
ชี้ชัดง่ายใช่ว่าเป็นพระมีโค้ดมีอะไรเงี้ยก็จะชี้ชัดง่าย
อ๋อ ถ้าวันนี้ให้พี่เข็มควักเงินจ่ายซื้อพระหลวงพ่อแฉ่งที่ยอมจ่ายแพงที่สุด
ก็ต้องกิ่งก้นหนุมานถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของหลวงพ่อเลยเป็นเบอร์หนึ่งใช่ฟาร์มฟาร์มแพงแต่ถ้าเกี่ยวกับโชคลาภก็ต้องเป็นพระเรียกลาภ
เป็นเบอร์หนึ่ง พระเรียกลาภคือองค์ไหนครับพี่พี่เข็ม
อ่าพระเรียกลาภก็คือพระเรียกลาภเนี่ยถ้าคนพื้นที่อ่ะเขาจะเรียกพระหน้าบัน
ครับ
จะมีหน้าบันที่ศาลาเนี่ยเป็นรูปพระพุทธกวัก
ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นพระศิวลีฝั่งหนึ่งเป็นพระฉิม
อืมพระฉิมคือพระเรียกลาภ
อ่าก็คือรวมกันสามองค์เนี่ยเขาจะเรียกพระเรียกลาภ
อ๋อ
เป็นเกี่ยวกับโชคลาภ
พุทธกวักก็เรียกโชคลาภ
ใช่เรียกเงินเรียกทอง
พระฉิมก็โชคลาภพระศิวลีก็โชคลาภแปลว่า
ใช่ ก็โชคลาภ
double
ใช่ทุกอย่างเกี่ยวกับโชคลาภหมด
triple เลย อ่าแปลว่าสิ่งนี้ก็ดังสำหรับวัดบางพังเหมือนกัน
ดังดังใครก็รู้
ใครๆถ้าลองมาเล่นวัดบางพังก็ต้องมีพระเรียกลาภปัจจุบันเนี่ยผู้สืบทอดตำราของพ่อแฉ่งเนี่ย
ต้องมีพระเรียกลาภ เท่าที่สืบทราบมาตำราหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยตกอยู่กับอาจารย์สุชาติรัตนสุขแต่ว่าอาจารย์สุชาติเนี่ยไม่ทันนะแต่ว่าอาจารย์สุชาติได้รับมา
อ๋อ
ตำราเนี่ยอยู่ที่อาจารย์สุชาติเกือบทั้งหมด
เพราะว่าท่านเองก็เป็นผู้คงแก่เรียนท่านหนึ่งเหมือนกัน
ใช่คงแก่เรียนแล้วก็การตั้งศาลอะไรที่ศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวาง
ฮะ
ท่านก็ยังเทรูปหล่อหลวงพ่อแฉ่งเอาไปไว้ที่ศาลพระพิฆเนศเลย
อ๋อใช่
ถือว่าเป็นอาจารย์ท่านคนหนึ่ง
เข้าใจแล้วก็เลยนับถือหลวงพ่อ
ใช่
หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อ
ใช่เอาไว้ที่ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางด้วย
อืมสุดท้ายครับพี่เข็มพี่เข็มฝากร้านที่พี่เข็มทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ครับ ก็ก็
คนจะเข้าไปดูพี่เข็มได้ที่ไหน
สามารถติดต่อได้ทาง Facebook
ครับผม
เข็มณบางเขน
ฮะ
หรือพันทิพย์งามวงวานชั้นสามร้านสตังค์
อ๋อและวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่เข็มมากๆครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ที่ให้เกียรติแล้วก็ให้ความรู้กับ
ครับสวัสดีครับ
เราและผู้ชมนะครับ แล้วตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคนพื้นที่เลยนะครับพี่ดากับพี่ขงเป็นคนในละแวกบางพังเลยว่าง่ายๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีวิชาแน่นอนต้องมีอะไรติดตัวบ้าง
ใช่ครับ <laughs> มีนิดหน่อย
<laughs> โดยเฉพาะพระเครื่องเครื่องรางของหลวงปู่
ครับ
ก็ต้องมีบ้าง
มีครับ
ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องนั้นดิพี่ดาเราจะคุยเรื่องอาถรรพ์
อ๋ออาถรรพ์
อาถรรพ์ ที่อันนี้เรียกว่าโบสถ์หรือวิหารครับพี่
วิหารเก่าแต่ว่าเป็น
วิหารเก่า
วิหารองค์ที่สองเพราะองค์แรกจะอยู่ตรงกุฏิท้ายกุฏิเจ้าวาดแต่ตอนนั้นไม่ใช่เป็นวิหารพ่อพ่อผมบอกว่าเป็นเหมือนมณฑปซึ่งเพิ่งสถิตสถานพระห้าองค์ที่อยู่ในวิหารนี้แล้วพอพศยี่สิบหลวงปู่อินน่ะท่านสร้างตัวนี้แล้วท่านก็เลยย้ายจากพระตรงนั้นมาพ่อผมเป็นคนย้ายพระองค์นี้มากับเพื่อนแล้วพ่อบอกว่าองค์กลางอ่ะองค์ใหญ่องค์ประธานอ่ะ
ครับ
แรง แรงเพราะว่าเพื่อนเขาพิเรนเขาเห็นดินติดที่ก้น
ฮะ
องค์พระก็เอาไม้ไปเขี่ยให้ออกเพื่อนเขาทั้งวันทำงานไม่ได้เลยถ่ายท้องตลอดต้องมาจุดธูปขอถึงจะหยุด
แล้วที่ผมได้ยินมามันก็เกี่ยวกับเรื่องคำสาป
อ่า ใช่
หรือว่าคำต้องห้าม
ใช่ใช่
ว่า มีการสั่งห้ามมีการสาปเอาไว้ว่าห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ ใช่
กับวิหารองค์นี้
ใช่ครับใช่
เป็นเรื่องอะไรครับ
หลวงปู่อินเนี่ยท่านสร้างตัวนี้เสร็จเนี่ยคือแต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นเชิงตะกอนเก่าที่เผาศพเก่าแล้วหลวงปู่อินท่านเลยมาสร้างวิหารทับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะอะไรของท่านท่านไว้มั่งท่าน
ที่เผาศพ อาจจะมีการผนึก
อ่ามีอะไรฝังอะไรไว้มั่งแล้วก็หลวงปู่ท่านบอกว่ารอบนอกทำได้หมดขออย่างเดียวอย่าพื้น
บรรจุอะไรไว้ คืออย่าขุด
พื้นเนี่ยห้ามรื้อ
ห้ามรื้อ
ทั้งยันองค์พระเนี่ยถึงทั้งพื้นอ่ะห้าม
ฮะ
เขาบอกว่าที่พระและพวกคนรุ่นพี่ที่โตผมเนี่ยที่ที่เขาสนิทเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่บอกว่าใครรื้อชิบหายตายโหงหมดแกสั่งอย่างนั้นเลย
แต่ผมก็มีได้ยินมานะครับพี่ดาพี่ขงว่าเคยมีคนเนี่ยเหมือนกับมาทำไม่ดีไม่ร้าย
ใช่
หรือจ้องจะทำอะไรสักอย่างแล้วเกิดมีอันเป็นไปจริงๆ
ก็มีมีมีที่โดนเอาไปน่ะมันก็เป็นส่วนน้อย
หมายถึงมายกมาขโมยของครับ
ไม่ไม่ไม่ยกพระไป
ฮะ
พื้นที่ตั้งองค์พระมันทรุดแล้วมันมันก็เปิดแผ่นปูนมาแล้วก็จะมีพระอยู่นะพระก็จะใส่ไปแต่ว่าเป็นพระมันเป็นพระรุ่นหลังปู่แล้ว
ฮะ
แต่เรื่องอาถรรพ์ในวัดนี้มีอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าใครดวงตกถ้าเจอลิงขาวในวัดบางพังตาย
อธิบายเรื่องนี้หน่อย
ลิงของปู่แฉ่งเรา
แสดงว่าก็เคยมีคนเล่ากล่าวขานกันมาเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
มี มีก็เด็กวัดด้วยกันเนี่ยรุ่นโตกับเราเนี่ยจะเล่าให้เราฟังว่าถ้าใครเจอลิงขาวเสร็จทุกราย
ครับ แล้วเราทันเคยทันคนที่เจอลิงขาวตัวนี้ไหมครับ
คนเจอก็เสร็จหมด
ไม่ทัน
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 อือฮึ
ครับหลายหลายอย่างครับหลายอย่าง
แล้วก็ยังมีเรื่องเมื่อกี้มีเปรยๆพูดได้ไหมเรื่องกุมาร
อ๋อได้คือ
ชื่อ
ชื่อเจ้าบี
ครับผม
อ่าเป็นกุมารที่ลูกศิษย์หลวงปู่แฉ่งชื่อหลวงปู่วัน
ครับ
หลวงปู่สุวรรณเป็นคนปั้นขึ้นมาคือญาติกันน่ะ
ฮะ
เขาคลอดแล้วเป็นกุมาร
อ๋อก็คือ
แล้วเขาก็เอามาทำ
เสียว่าไงเสีย
เสียแล้วเขาก็เอามาเขาก็ไปเอามาเอามาทำกุมาร
อืม
ครับ
ปั้นอยู่ตอนนี้ปั้นอยู่ที่วัดนี่แหละอยู่ในวัดนี่แหละจะมีกุมารองค์หนึ่งแล้วก็จะเหลือมีฤาษีของหลวงปู่อีกองค์หนึ่งองค์ใหญ่เท่าตัวคน
เพราะเห็นว่าฤาษีนี่ละลายน้ำไปองค์หนึ่ง
อืม ละลายน้ำหมดแล้ว
ช่วงที่น้ำท่วม
แต่มีองค์นี้องค์เดียวที่ว่ายังดีอยู่และเท่าองค์จริงและเข้มขลัง
ครับ
เหมือนยังเหมือนยังครบอาการอยู่
ครบอาการหมดเป็น
แต่รอวันที่จะ
ใช่รอวันรอวันที่จะออกมาให้คนได้บูชา
ยกมาตั้งให้คนได้บูชากันเพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยหลวงปู่ท่านก็เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับพ่อแก่พอสมควร
ใช่
ครับ
ใช่ที่ผมเจอเป็นพระหมอด้วยเป็นทั้งรักษาคนคนโดนของคนโดนผีเข้า
ฮะ อ๋อ เพราะท่านเป็นศิษย์พ่อปาน
จับผี ใช่แต่ก่อนในวิหารเนี่ยจะฤาษีแทบครบ
ใช่ครับ
ครับ
มีทั้งฤาษีตาวัวฤาษีตาควายฤาษีทั้งหมดอ่ะ
นะ
อยู่นี่ครบ
ครบแหละไม่แทบอะครบ
ครบ
ฤาษีนารอด
หน้าหมดครับหมดมีครบหมดเลย
อืมมีครบ
ทีนี้ถึงไฮไลท์เลยครับ
เอาว่า
พี่ดาพี่ขงถ้าคนที่ดูรายการหรือว่าที่เขาเกิดศรัทธาอยากเข้ามาบูชาหรือว่ามาขอมาไหว้พี่ดาพี่ขงแนะนำว่าต้องไปไหว้จุดไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อจุดไหนเลยนะหนึ่งมาวัดเราก็ต้องไหว้ประธานวัดก่อน
ครับ
คือพระประธานในพระอุโบสถครับไหว้จากโบสถ์มาก็มาที่วิหาร
ครับผม
มาวิหารเนี่ยแต่ก่อนนะวิหารนี่คือประดิษฐานหลวงปู่อยู่นี่ก่อนแล้วก่อนที่จะมีบรรดบตัวครับ
รูปเหมือนหลวงปู่
รูปเหมือนหลวงปู่
ใช่ใช่
อยู่ตรงนี้
ฮะ
พอไหว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บศาลปู่ขาวเราก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าน้าผมเจอตัวตัวจะๆเลย
กลางวันกลาง
เจอที่นี้
กลางวันแสกๆด้วย
วัน
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ใส่ชุดขาว
ชุดขาว
วันวันพระเพราะวันพระเนี่ยเราจะมีสำรับกับข้าวมาถวาย
วันพระ พอช่วงนั้นจะหายไป
มาถวายท่าน
อ่ามาถวายถวายหมด
มามาทักมาว่า
ทุกองค์
มึงเอาข้าวมาถวายตรงนี้แล้วคนจะเยอะเขาว่าอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงไหว้ปู่ขาวเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาหลวงปู่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าหลวงปู่อยู่ไกลเราต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
ฮะ
ไหว้ตรงนี้ไปหาหลวงปู่ไหว้หลวงปู่เสร็จก็มีพระศิวลีตรงนั้นด้วยกราบไหว้หลวงปู่แล้วจะมีอีกองค์หนึ่งคือหลวงปู่อินอีกหน่อยก็จะขยับออกมาให้มาอยู่โดยเดียวหน่อยเพราะตอนนี้มันอยู่รวมกัน
อือฮึ
ครับ
หลวงปู่อินตรงนี้ก็เป็นพระสายรามัน
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่หลวงปู่อินอ่ะจะเป็นเด็กวัดหรือคนในพื้นที่ที่รู้จักกัน
เด็กวัด
เพราะได้ยินว่าหลวงปู่อินที่เป็นคน
รู้จัก สร้าง
ให้คำสาป
ใช่
ใช่ใช่
เหมือนกับว่าบอกไว้ว่าห้ามเด็ดขาด
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่อือฮึ
ก็คือหลวงปู่อินองค์นี้แหละ
หลวงปู่อินตรงนี้แหละ
ใช่
ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับแล้วก็ท้าวเวสยังไง
<coughs> ท้าวเวสนี่
ท้าวเวสเพิ่งมา
เพิ่งมานี่แต่ก็แรงนะ
แรงใช่ไหมครับ
แรงนะ
เห็นว่าอาจารย์พี่ดาเป็นเป็นคนมาทำให้
ใช่มามามาทำให้แต่ว่าตอนบวงสรวงอะไรเนี่ยเขาไม่ได้มาเขาทำให้ก่อนแล้ว
อ๋อคืออาจารย์ก็คือคนที่ได้ตำราได้เรียน
ใช่ท่านก็มาทำไม่ให้ว่าต้องใช้ของอะไรมั่งต้องมาแต่งอะไร
อ่ะแล้วไม่บอกอาจารย์ชื่ออะไร
อ๋ออาจารย์ผมชื่ออาจารย์เล็กบางพัง
<laughs> อาจารย์เล็กบางพัก
อยู่ในสวนครับ
อ่าฮะ
แต่ท่านไม่ออกสื่อ
แต่ท่านไม่ชอบออกสื่อครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบครับ
ซุ่มชอบซุ่ม
ชอบซุ่มเขาเสือซุ่มครับ
เอางี้ก่อนจากใครก็แล้วแต่ที่มาวัดบางพังแล้วต้องการศึกษาวัตถุมงคลที่แบบแน่ชัดแท้ๆนะครับขอคำปรึกษาได้พี่ดาพี่ขง
ได้ครับ อือฮึ
มีทุกอย่างด้วยอยากได้อะไร
เฮ้ย
จี้เลย
ไม่ให้
<laughs> นะครับวันนี้
มี มีแต่หวง
ขอบคุณพี่ดาพี่ขงมากครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมดีครับ
ตอนที่อาจารย์ทำพิธีเนี่ยเมฆจะดำมากเลยครับ
ครับ
ทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยเมฆเหล่านั้นก็จะหาย
เป็นการถอนคำสาปอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผม เหมือนควันนะลอยขึ้นจากวัตถุมงคลอันนั้น